สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
SCP Thailand Channel ขอนำทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรแห่งฟุตบอลนะครับ สนามเก้าอัพอารีนานะครับโคโจ้วันนี้
ครับ
เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่นุนะครับ
พี่ชายที่แสนดีของผม
อืม
นะฮะ ก็เอ่อเนื่องในวันเกิดนะครับผมก็ขอให้พี่นุมีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแล้วก็เอ่อ เป็นที่เคารพของน้องๆทุกคนตลอดไป ครับ
ซึ่งวันนี้เห็นเห็นว่ามีการแข่งขันฟุตบอลด้วยนะครับเล่นการฟุตบอลกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีการแข่งขันของฟุตบอลของแฟนคลับลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ก็มีลิเวอร์พูลของ วี ไอ พี นะครับ
อืม
มาหนึ่งทีมแล้วก็เดอะคอปนนท์มาหนึ่งทีมแล้วก็ลิเวอร์พูลปทุมธานีก็ สองทีมแบ่งเป็น วี ไอ พี แล้วก็อดีตทีมชาติ
อืม
แล้วก็ศิษย์เก่า
เสียดายผมมาไม่ทัน
เทพศิรินทร์แล้วก็ซี
ผมมาไม่ทัน
บี แล้วก็กลุ่มนักธุรกิจด้วยกันที่มาเล่นกันวันนี้ก็สนุกแล้วเราก็มีการแห่
ครับ อืม อืมโอ้นี่เห็นว่ายิ่งใหญ่มากนะครับการแห่มาจากไหนครับแห่
แห่จาก ครับ มาจากสนามทูป่า
โอ้โห
มาลำลูกกาแล้วก็เข้า
อืม
ฟ้าครามแล้วก็มาสนามฟุตบอลเก้าอัพอารีนา
เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะคุณเอก
ครับผมยิ่งใหญ่มากเลยครับผม
ก็ดูในไลฟ์สดได้
เออโอ้
ครับปลื้ม
แล้วก็
โห
ใจมากครับ
ดูใน
สุดยอดเลยการแห่
ถ่ายรูปน้องเขาอัดวิดีโอมาให้ดูครับ
ครับครับครับอืม
แล้วก็ได้พี่นุนี่เป็นประธานนะครับ วันนี้เปิดตัวประธานเอ่อลิเวอร์พูลจังหวัดปทุมนะครับผมวันนี้เป็นวัน
ใช่ครับ
อืม
เปิดตัวด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็น
ถือว่าเป็นวันดีนะครับวันดีเรื่อง
จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นแฟนแมนยูนะ
อืม
แต่ก็แอบเอาใจช่วยลิเวอร์พูลอยู่เหมือนกัน
ครับ เออ
อ๋
นะ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ด้วย
อเหมือนกันครับผมเหมือนกันครับผม
ยังไงก็อยากจะให้พี่นุเนี่ยฝากถึงแฟนๆ SCP Thailand Channel นะครับว่าเอ่อกิจกรรมที่จัดมาแล้วก็หรือคนที่มาเล่นฟุตบอลในสนามเนี้ยอยากฝาก
ก็
อืม
ฝากในแฟนเพจของ SCP Channel แล้วกันนะครับ
ครับครับ
นะครับของป่าวิชัย
ครับ
นะครับก็อยู่ด้วยกันมาคู่กันมาตลอดตั้งแต่
ครับ
เปิดตัวของบอลชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
รัชกาลที่สิบ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ตั้งแต่รู้จักกันมาก็คือตั้งแต่นั้น
ครับ
จนถึงณปัจจุบัน
ครับ
ก็ SCP Channel ก็ได้ถ่ายทอดสดนะครับไลฟ์สดถ่ายทอดสดสองถ้วยพระราชทานให้สำหรับทีมเก้าอารีนานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้แชมป์พระราชทานสองใบนะครับหลังจากนั้นก็ เอส ซี พี ก็ มีงานตลอดไม่ว่างเลยก็ขอขอบคุณนะครับของสำหรับ เอส ซี พี ที่มาทำการไลฟ์สดหรือทำการกระจายข่าวให้เราดีกว่าใช่ไหมก็คือการไลฟ์สดหรือเข้าผ่านช่องของ เอส ซี พี Channel คุณป่าวิชัย
ครับ
นะครับในสนามของเก้าอารีนาก็เปิดทุกวันนะครับเปิดให้บริการทุกวัน
อืม ครับ
ไม่มีวันหยุดนะครับ มีบอลลีกทุกวันแล้วก็มีบอลการกุศลก็มีกับบอล
ครับ
ลูกค้าเช่าทั่วไปก็มีนะครับก็มีรายการใหญ่ๆจัดงานอีเวนต์นะครับบริการให้
ครับ
ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ เรียกว่าถ้ามีสนามแห่งนี้รองรับได้หมด
ครับ
ในการแข่งขันไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
เบตูก็มาที่นี่
เลโต้ก็มาที่นี่นะครับผมผมบอกเลยสนามนี้คือครบวงจรครับผมสี่สนามนะครับผมของเก้าอัพอารีนาครับผม
ครับ
ก็ฝากถึงทุกท่านนะครับที่ชอบการเตะบอลนะครับเก้าอัพอารีนาผมบอกเลยฮะสนามหญ้าเทียมที่ต้องบอกว่าสุดยอดที่สุดในย่านนี้ครับก็เชิญชวนมาที่สนามเก้าอัพอารีนาได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ พวกเราทุกท่านต้องขอลาแฟนๆเพจของเราไปก่อนนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครั
Happy Birthday ครับ
บ
สวัสดีครับ
เชิญเลยทีเดียวเลย เชิญขึ้นมาข้างบนเลยครับมามอบเลย
อย่าชื่อ
ใช่ครับ
ลิเวอร์พูลปทุมธานี นะครับ ขอขอบคุณ แล้วก็ลิเวอร์พูล วี ไอ พี แล้วก็
ครอบครัวเลยประสบแต่ความสุขนะรักษาสุขภาพนะที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการรวยแล้วก็ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับรวยไม่รู้จบโอเคนะครับขอบคุณครับ